สวัสดีค่ะ มาพบกับวันสำคัญประจำเดือนมิถุนายน พศ 2565 กันค่ะ สำหรับเดือนมิถุนายนนี้จะมีวันสำคัญวันหยุดวันอะไรบ้าง ดังนี้เลยค่ะ 1 มิถุนายน วันวิ่งโลก และวันดื่มนมโลก 3 มิถุนายน วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 5 มิถุนายน วันสิ่งแวดล้อมโลก 8 มิถุนายน วันมหาสมุทรโลก หรือวันทะเลโลก 9 มิถุนายน วันอานันทมหิดล 12 มิถุนายน วันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กสากล 17 มิถุนายน วันต่อต้านปัญหาภัยแล้งและฝนแล้งของโลก และยังเป็นวันหยุดการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ 20 มิถุนายน วันผู้ลี้ภัยโลก 21 มิถุนา วันโยคะสากล 24 มิถุนายน วันเปลี่ยนแปลงการปกครอง 26 มิถุนายน วันสุนทรภู่ และวันต่อต้านยาเสพติด และวันสุดท้ายคือ 28 มิถุนายน เป็นวันทหารนาวิกโยธิน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับวันสำคัญประจำเดือนถัดไปได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ